สิบชื่อสามสิบวิบริษัทขนส่งในประเทศไทย
เฮ้ย
สิบชื่อเลยใช่ไหม
ชื่อฮะ
ชื่อครับสิบชื่อพร้อมสามสองหนึ่ง
เคอรี่
แฟต
G J N T
อ่า ไปรษณีย์ไทย
เอาง่ายๆเลยเออเอาง่ายๆเลย ไอ้กูเคอรี่ไปแล้วเออ
เร็ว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 
นิ่ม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 
เอานิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มเอ็กเพรส
นิ่มเอ็กเพรสอ่าวะ
เร็วเร็ว
ห้าแล้วห้าแล้ว
เซเว่นอีเลฟเว่น
เออเออ
มีเดลิเวอรี่มี
เออ
เอามี
มีมี
เออไอ้เหี้ยมีอะไรอีกวะ
หกแล้วหกแล้วหกแล้ว
เอส ซี จี เอส ซี จี
เอส ซี
เอา
เอสจี
จีเอาไอ้เหี้ยไปก่อนแล้ว
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
อ่ะ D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  N L D D N L D N L
แปด แปดแปดแล้วเร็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 ว
แก๊ปไลน์แมน
ไปเด็ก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 
เร็ว
เออ
ช้อปปี้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลาซาด้า
ทันไหมอ่ะ
ครบนะครบนะ
ไม่ครบเดี๋ยวทันไหม
คนทันในแบบวินาทีสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
เออทัน
เอ้ยทันเลย
เอาทันดิ
ทันทัน
เฮ้ย
เอาทันดิ
เอ๊ะ
อะไรเมื่อกี้อะไรอ่ะ ทันทันอยู่แล้ว
เออเซเว่นก็ใช่เซเว่นเดลิเวอรี่ไง
เออ โอ้แม่งมาวิสุดท้ายเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่ตอบพิซซ่า
ใครรู้ว่ามีชื่ออะไรอีกบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย
เย่ เย่เย่
ทำไมเราไม่ตอบทันเดอร์วะ
นั่นน่ะสิลืมไปเลย Thunder Express